คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดวันเสาร์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานในช่วงช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะเราดูเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของการงานที่จะเพิ่มพลังงานโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับต้องทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในการปิดเทียนโอ้โหเทียนดับเลยในเรื่องของการที่จะเป็นการเสน่ห์เสริมเสน่ห์ของตัวคุณเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรมากเยอะมากเท่าไหร่นะคือไพ่ขึ้นว่าระวังเรื่องความใจร้อนนั่นแหละนะครับในเรื่องของการที่คุณมีความยิ้มแย้มมีความแจ่มใสนะครับแล้วก็คิดอะไรก็ทำนะคิดอะไรก็เต็มที่นะครับมีไฟตัวเองนะครับมีความ คิดสร้างสรรค์นะสิ่งตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับตัวคุณนะไพ่ขึ้นเตือนว่าเฮ้ยมีเสน่ห์ของคุณมีดีอยู่แล้วนะแต่ก็ระวังความใจร้อนนะครับไอ้ความใจร้อนเนี่ยมันจะกลบเสน่ห์ของตัวคุณออกไปนะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของเสน่ห์ตัวคุณมันมีอยู่ตัวเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปเพิ่มเติมเพียงว่าปรับจิตปรับใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าช่วงนี้จะมีงานเข้ามาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความไม่แน่นอนอืมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการอ่าหาโอกาสนะหาโอกาสแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความคิดแล้วก็การริเริ่มการตัดสินใจในเรื่องงานมีโอกาสนะมีโอกาสมาจากความสามารถของตัวคุณแต่ก็ไอ้ความไม่แน่นอนมันมาจากการตัดสินใจของตัวคุณมากกว่านะครับเป็นการที่บางครั้งเราต้องมีการทบทวนแล้วก็ดูในเรื่องของสิ่งที่คุณทำได้นะครับดูในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องแก้ไข ดูในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องทำให้สำเร็จนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ว่าเอ้ยคุณเองจะจัดการอย่างไรแล้วก็ทำอย่างไรให้มันดียิ่งขึ้นนะก็ต้องดูในเรื่องของการจัดการทุกสรรพสิ่งให้มันเรียบร้อยนะครับในเรื่องต่างๆมันจะได้ไม่เกิดปัญหาแล้วก็เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำดีกว่านะครับไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะ ในเรื่องของไพ่แนะนำนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของการวางแผนอนาคตแล้วก็การจัดสรรในเรื่องต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องความสำเร็จมันมีมานะให้คุณทำอย่างเต็มที่ก็แล้วกันแต่ก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องดูสิ่งที่มันเป็นไปได้ด้วยนะครับบางอย่างก็ต้องดูในเรื่องของสิ่งที่มัน สามารถต้องแก้ไขสามารถต้องปรับเปลี่ยนสามารถต้องทำให้มันด้วยได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณสามารถทำได้เลยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นอย่างที่สองเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือเหรียญนะครับในเรื่องของการหาโอกาสแล้วก็เป็นในเรื่องของความต้องการนะเราจะทำงานที่ไหนนะก็ต้องดูว่าในสถานที่ทำงานตรงนั้นเนี่ยเขาต้องการคนแบบไหนนะครับต้องการความสามารถแบบใดนะครับลักษณะแบบไหนถึงจะตรงและเหมาะกับสถานที่จะไปทำงานก็ต้องดูให้มันมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์มีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานที่ทำงานเพื่อจะให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นมันก็จะช่วยในเรื่องของความสำเร็จที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรต่อดูซิไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการสร้างความสบายใจตัวเองด้วยนะในเรื่องของความรู้สึกที่มันดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้ การจะทำอะไรมันก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำด้วยความสุขทำด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ต้องมีการปรับใจตัวคุณให้พร้อมนะเรื่องความสบายใจอะไรก็ตามนั้นก็หาตัวเองเนี่ยพาตัวเองเนี่ยไปเที่ยวบ้างพาตัวเองไปหาความสุขบ้างเพื่อจะให้จิตใจมันดีขึ้นนะครับเพื่อให้ใจมันเยียวยาสร้างพลังใจในตัวเองนะเรื่องต่างๆมันจะได้ไม่มีความขัดเคืองทางจิตใจนะแล้วก็การตัดสินใจต่างๆมันก็จะเหมือนเรามีการเยียวยาจิตใจตัวเองไปแล้วอะนะในเรื่องต่างๆมันก็จะดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างเลยดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นปีมะเส็งนะความระมัดระวังตัวแล้วก็การกระทำทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันต้องมีการทบทวนให้ดีแล้วก็การจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยรวมไปถึงการ ขอพรนะกับองค์พญานาคเออก็ช่วยได้นะในเรื่องของความสำเร็จเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นสัมภเวสีในช่วงนี้ก็ต้องมีการสร้างบุญนะในการทำบุญทำทานนะหรือว่าการให้ทานการรักษาศีลการเจริญสมาธิสวดมนต์นะก็อุทิศบุญนะครับให้กับสัมภเวสีให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเจ้าที่เจ้าทางเพื่อเสริมพลังงานให้กับตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับอุปสรรคต่างๆจะได้คลี่คลายหายไปนะไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นทำบุญอ่าถวายพระไตรจีวรแล้วก็ถวายเครื่องหอมในเรื่องของการทำบุญเนี่ยถวายพระไตรจีวรเนี่ยก็จะช่วยหนุนนำนะพลังงานก็จะดีในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือว่าการที่คุณเองได้ไปเกื้อหนุนนะพระที่ขาดแคลนนะหรือในสถานที่วัดใกล้บ้านก็ได้ถ้าไม่คิดอะไรเยอะนะครับก็การทำบุญ ถวายพระไตรจีวรแล้วก็อุทิศบุญให้กับ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็จะช่วยหนุนนำให้เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงการถวายเครื่องหอมหรือถวายกำยานกับองค์พญานาคอ่ะก็จะช่วยในเรื่องของพลังงานให้เกิดความสำเร็จได้ไวได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรดูซิว่าในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับต้องทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของเสน่ห์เนี่ยมันมาจากการพูดคุยนะได้พบหน้านะครับในช่วงนี้ถ้าหากจะ ดีลงานนะถ้าหากจะพูดคุยต่อรองหรือว่าการจะเสริมความก้าวหน้าให้ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่รักนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการเข้าหานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำดีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เวลาคุณจะทำอะไรก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เมื่อทำอะไรแล้วเนี่ยตัดสินใจแล้วหรือคิดอะไรแล้วเนี่ยมันย่อมสำเร็จแล้วก็มีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลจากความน่ารักของคุณนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วแล้วก็เสริมเพิ่มเติมให้ดียิ่งขึ้นมากกว่านะครับในเรื่องของการที่จะทำตนให้น่ารักขึ้นทำตนให้มีเสน่ห์มากขึ้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนคล้ายๆต้องเอาใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เอาใจคนรอบข้างนิดนึงนะช่วงนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ในเรื่องของงานในห้องช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการหาโอกาสนะการหาโอกาสเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันทำได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับบางอย่างมันก็ยังไม่พร้อมนะมาจากคนรอบข้างด้วยบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่มันยังถูกขัดขวางอยู่ยังไม่ใช่จังหวะของมันนะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะทำไม่ได้เลยนะก็ต้องลุยกันต่อทำกันต่อเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จแล้วก็ไอ้ความสำเร็จเหล่านั้นนะมันมาจากคนรอบข้างด้วยนะครับมาจากคนรอบข้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเองก็ต้องขอความช่วยเหลือนะครับอย่าลุยคนเดียวอย่าทำคนเดียวอย่าคิดเองทำเองจนเกินไปบางอย่างก็เหมือนเหมือนแบบเรามุทะลุเกินไปเราลุยมากเกินไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดความสูญเสียได้เพราะว่าตำแหน่งตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันลุยเกินนะอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือลุยลุยมากๆก็ได้ก็เสียเลยแต่บางครั้งก็ต้องมองความเป็นกลางแล้วก็ต้องทำงานเป็นทีมในช่วงนี้จึงจะเกิดความสำเร็จเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Empress นะครับในเรื่องของพลังงานที่มากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงไพ่ขึ้นเป็นคนรอบข้างเป็นราชินีถือดาบนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น The Empress เนี่ยคือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะคอยเกื้อหนุนนะครับในเรื่องของงานของคุณความสำเร็จของคุณนะแล้วถ้ามีการที่จะเข้าหานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ช่วยหนุนนำนะครับเรื่องความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงต่อมานะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือไม้นะครับในเรื่องของการที่ทำทุกสิ่งอย่างแก้ไขทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะในปัจจุบันเนี่ยมันจะช่วยหนุนนำให้เกิดความก้าวหน้าที่ดีในอนาคตมากกว่าในปัจจุบันอาจจะมีเรื่องของปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นยังเป็นไม่ได้ดังไม่ค่อยไม่แบบได้ดั่งใจเท่าไหร่แต่ว่ายังพอที่จะพอผ่านพ้นไปได้นะครับ ไพ่พักใจว่าอย่างไรต่อบ้างดูซิจะขยายว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของวัดนะครับการพักใจนะครับแล้วก็เรื่องความรู้สึกกลัวกังวลต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณต้องอย่าคิดเยอะนะแล้วก็หาความสบายใจให้กับตัวเองไพ่ขึ้นเป็นฟังเพลงการไปดูหนังดูซีรีส์หาอะไรทำที่คุณรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแล้วก็ทำให้ใจมันสงบลงได้บ้างในเรื่องของความทุกข์บางอย่างมันก็ยังออกไปไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเยียวยาสร้างรักษาจิตใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ สำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในช่วงนี้นะครับจังหวะดีหรือไม่ดูซิ จังหวะในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะดูซิดีไหมเป็นอย่างไรการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับให้ขึ้นการตัดสินใจนะครับให้ขึ้นชนะปักหลักแล้วก็มีคนนำเรื่องมาเสนอของตัวคุณเหมือนกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ ในส่วนของการที่ไม่เปลี่ยนแปลงล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของสัญญาเรื่องของการวางแผนนะครับแล้วก็เป็นการเก็บเกี่ยวปัจจุบันในเรื่องงานในปัจจุบันเนี่ยมันยังพอไปได้นะในเรื่องของสิ่งที่ เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมันเป็นการชงวนใจแล้วก็คิดเยอะๆเหมือนกันเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดถ้าหากคิดแล้วไม่มีการวางแผนอย่างรอบคอบเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกหลอกได้แล้วก็ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้นะครับแล้วเนี่ยถ้ายังไม่แน่ใจในปัจจุบันเนี่ยอย่าพึ่งเลยนะอย่าพึ่งเลยไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้นะครับแต่ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ไม่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายมันยังไปต่อได้นะในเรื่องงานเดิมงานสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็สามารถผ่านพ้นไปได้แล้วก็จัดการไปได้หากอยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็มีการวางแผนณปัจจุบันตอนนี้เลยเพื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นชูชกนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการร้องขอการได้รับการช่วยเหลือนะบางอย่างก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวลงมานะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างเพื่อจะให้เกิดงานสำเร็จมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการไปไหว้ขอพรกับในเรื่องของพ่อแก่ฤาษีนะครับหรือฤาษีทั้งร้อยแปดตนนะยิ่งถ้าหากเรามีพลังงานนะหรือมีในเรื่องของ ครูบาอาจารย์นะที่เกี่ยวกับปู่ฤาษีนะครับหรือมีศิษย์เป็นศิษย์ที่มีครูนะครับเรื่องของการสักยันต์เรื่องของการ ได้ไปศึกษาเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะมีโอกาสพลังงานที่จะท่านจะคอยปกปักรักษาช่วยเหลือนะครับหรือหากใครไม่มีอะไรเลยก็ไปไหว้ได้นะก็เป็นการเสริมพลังงานที่ดีให้กับตัวเองนะครับดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการถวายธูปเทียนแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนะครับเป็นการเสริมฮวงจุ้ยเสริมพลังงานในบ้านให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคแล้วก็คลี่คลายอุปสรรคไปได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการถวายธูปเทียนนะที่วัดวาอารามที่ศาลเจ้าต่างๆก็จะช่วยหนุนนำนะให้เกิดความสำเร็จอะไรก็ตามที่คุณขออะไรก็ตามที่คุณตั้งใจก็จะเกิดความสำเร็จกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ดูซิว่าเราจะเสริมเสน่ห์นะครับในเรื่องของธุรกิจของคุณเนี่ยให้ปังยิ่งขึ้นต้องเสริมอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ ปัญญานะไพ่ขึ้นเป็นดอกบัวความสง่างาม ความอารมณ์ดีความคิดบวกนะการคิดบวกนะคิดดีนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยคุณมีความมุ่งมั่นเดิมทีดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องความมุ่งมั่นในเรื่องความตั้งใจกล้าจะคิดกล้าที่จะทำบวกถึงพลังงานดีๆในจิตใจพลังใจที่เกิดขึ้นในกับตัวคุณเองมันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เวลา คนที่มองหาตัวคุณเนี่ยหรือเป็นลูกค้าที่มองหาตัวคุณเนี่ย เขามองด้วยความเฮ้ยคุณยิ้มแย้มแจ่มใสเฮ้ยคุณทำไมรู้สึกอยู่ มองเห็นคนนี้รู้สึกดีจังเฮ้ยน่าจะมาลงทุนกับคนนี้ดูซิเฮ้ยน่าจะซื้อของคนนี้จังเลยทำไมเขาดูมีพลังงาน energy ดีจังเลยมันเป็นเสน่ห์ที่คุณเองมีอยู่แล้วแล้วก็สร้างขึ้นได้ด้วยนะครับในห้องช่วงนี้การยิ้มแย้มแจ่มใสพลังงานที่ออกมาจากภายในเนี่ยจะช่วยในเรื่องของดึงดูดในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของความลังเลนะความคิดเยอะนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของครอบครัวนะหรือเป็นในเรื่องขององค์กรนะองค์กรตัวคุณนะครับมันเป็นในเรื่องของการที่มันต้องบอก หรือมีการวางแผนนะกับองค์กรของคุณให้มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับยิ่งคุณถ้าหากมีลูกน้องเยอะๆแล้วเนี่ยก็ต้องบริหารให้ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่หากคุณมีความลังเลหากคุณมีความไม่มั่นใจเนี่ยมันทำให้มันเสียระบบหรือการที่จะดุตำหนิใครเนี่ยในห้องช่วงนี้ก็ต้องดูถึงความถูกต้องนะดูถึงความชัดเจนนะครับไม่งั้นเนี่ยจะเกิดความแตกแยกในหมู่คณะได้เออต้องระวังให้ให้ดีเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของการบริหารในห้องช่วงนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่ว่าหากบริหารได้แล้วก็ถูกต้องมีความชัดเจนมีความยุติธรรมเนี่ยมันทำให้มันได้ใจคนร่วมงานมันได้ใจ คนที่เขาเขามาทำงานกับเราแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรานี้ เป็นคนที่นับถือน่านับถือนะเฮ้ยเราเป็นคนที่เที่ยงธรรมนะแล้วมันทำให้ในเรื่องของการปกครองใครหรือว่าสั่งใครเนี่ยมันก็ทำให้มันมีความชัดเจนแล้วก็ได้รับการกระทำหรือว่าได้รับความเต็มที่นะครับในเรื่องความปังเรื่องธุรกิจมันก็จะมีต่อในทิศทางนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่แนะนำอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นเก้าเหรียญนะเรื่องของความสุขเนี่ยความรู้สึกที่ดีเรื่องของความสุขในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะเกิดขึ้นนะครับความสุขมันเกิดจากความสุขทั้งนั้นนะครับมันเกิดจากความรู้สึกที่ดีมันเกิดจากพลังใจที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นสามดาบในเรื่องของความทุกข์นะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถจัดการแก้ไขไปได้นะมันไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้นะครับมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องมีการทบทวนแล้วแก้ไขให้มันเรียบร้อยจะดีกว่า ไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการงดโซเชียลนะแล้วก็ครอบครัวไพ่ขึ้นครอบครัวอีกแล้วนะไพ่ขึ้นคอนเสิร์ตในช่วงนี้ไพ่ขึ้นเน้นไปเรื่องของบริวารนะคนรอบข้างนะครับแล้วก็การได้รับพลังใจจากครอบครัวด้วยนะครับการทำเพื่อครอบครัวการทำเพื่อคนข้างหลังทำเพื่อคนที่คุณรักมันเป็นเหมือนแรงผลักดันให้ให้คุณเนี่ยต่อสู้ต่อทำต่อในเรื่องของธุรกิจนะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่มันพักผ่อนจิตใจนะบางอย่างก็อาจต้องพักผ่อนจิตใจบ้างไม่ต้องไปเหมือนหาวันหยุดให้กับตัวเองบ้างอ่ะในสักวันนึงสักครึ่งวันก็ได้หรือสักสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้หาสิ่งที่มันเยียวยาจิตใจตัวเองให้ดีนะครับหรือว่าไม่ต้องไปติดต่ออะไรกับใครนะอาจจะสวดมนต์อยู่บ้านนะหรือนั่งสมาธิสักหน่อยหรือไปเที่ยวนะครับหรือว่าหาความสุขให้กับอะไรที่ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขเนี่ยเออไพ่ขึ้นเป็นการไปหาคอนเสิร์ตไปหาครอบครัวไปหาคนที่รักนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับที่เป็นความเครียดนะก็เหมือน ปลีกวิเวกนิดหนึ่งนะแต่อย่าไปนานก็แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะทิ้งงานไปนะมันเป็นเรื่องของการที่มันมีการปรับใจให้พร้อมแล้วก็สู้ต่อในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ มาดูซิว่า สำหรับคนที่จะลงทุนในหุ้นช่วงนี้นะครับจะเป็นจังหวะที่ดีหรือไม่ การลงทุนนะดูซิจังหวะดีไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ มันเป็นเรื่องของการที่มันต้องเรียนรู้อีกเยอะเหมือนกันนะเรื่องของการลงทุนแล้วก็ถามว่าความรู้ความสามารถของตัวคุณมีไหมมันก็มีนะครับแต่มันเป็นการที่มันต้องค่อยๆดูนะให้มันเห็นชัดแจ้งมากกว่านี้ก่อนนะดูซิว่าไม่ลงทุนเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นว่าจะดีกว่าด้วยซ้ำไปในเรื่องของการที่จะไม่ลงทุนไพ่ขึ้นในเรื่องของการศึกษาต่อแต่ไม่ใช่ว่าจะตัดทิ้งไปเลยนะในเรื่องของการลงทุนที่จะ ทำในเรื่องของการลงทุนที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นมันก็สร้างในเรื่องของเงินนะครับมันสร้างในเรื่องของโอกาสของตัวคุณดีอยู่แล้วนะครับแต่เป็นการที่อาจจะต้องดีลเพิ่มนะครับหารายละเอียดเพิ่มเติมอย่าเพิ่งจะลงทุนในเดือนนี้จะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความผิดพลาดได้หากรีบร้อนหากใจร้อนจนเกินไปเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ถูกต้องตามกาลเวลานะครับมันยังไม่ถูกต้องในสิ่งที่มันควรจะเป็นดังนั้นหากที่จะไม่อยากให้เกิดปัญหานะครับก็ศึกษาสักนิดนึงนะแล้วก็ดูลงลึกรายละเอียด detail ต่างๆว่าเอ้ยไอ้สิ่งที่คุณจะลงทุนเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างแล้วก็มีรายละเอียด detail อย่างไรจะได้เงินแบบไหนนะครับลงทุนเท่าไหร่แล้วแบบไหนถึงจะได้ผลกำไรได้ดีที่สุดนะครับมันก็ทำให้ในเรื่องการตัดสินใจต่างๆมันก็เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้น ไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนในเรื่องของอ่าพระสังสำจักรนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะลองไปไหว้พระแม่ทุรคาดูนะครับเพื่อเสริมในเรื่องของความสำเร็จความปังในเรื่องของธุรกิจที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เสริมความเข้มแข็งเข้มแข็งนะทางจิตใจความเข้มแข็งในเรื่องของการตัดสินใจการมีสตินะครับเทพเทวาก็จะปกปักรักษาช่วยเหลือตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะ ไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นล้างห้องน้ำวัดแล้วก็ไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อจะนำหลักชัยนะครับหลักใจที่ดีแล้วก็ต้องมีหลักชัยในเรื่องของการไหว้ศาลหลักเมืองด้วยนะครับในเรื่องของความปังในเรื่องธุรกิจให้ท่านช่วยเปิดทางนะเปิดทิศเปิดทางเปิดธุรกิจของตัวคุณหรือความตั้งใจของตัวคุณให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำสาธารณประโยชน์นะครับก็เกื้อหนุนวัดนะอาจจะไปขอล้างห้องน้ำวัดเพื่อจะเสริมสร้างพลังงานจิตใจนะเสริมสร้างในเรื่องของพลังบุญให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ